กูเห็นล้อมึงสีแดงแดงสีขาว
อยู่บ้านครับ
กวนตีนละกวนตีนละอย่า
ขาว
อ่ะก็พี่บอกว่าอยู่ไหนผมก็อยู่บ้านเห็นผมร้าน
กวนตีนเลยพี่
ไม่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 ในเกมในเกมในเกม
เกม
ในเกมอ่ะ
อ๋อในเกมอยู่ตรงปั๊มน้ำมันก่อนสะพานครับ
อ๋อครับเดี๋ยวไปหา
โย่เจ้ยไปเร็วๆเจ้ยหัวเจ้ย
ใครชื่อเจยครับพี่
เจ้ยไม่รู้เหมือนกันเจ้ย
ไม่รู้ พี่รู้ใคร
ใครอ่ะ
คน
เหียตน
เฮียโทน
เออมัน
อย่าพูดเฮียบ้างนะครับอย่าพูดเฮียมาก
เฮีย
เฮียตน
เฮีย เฮียเฮียมันจะกลายเป็นเฮีย
เฮียตนเฮียตน
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
อ้าวอ้าวกลัวใคร
ใครก็ได้มารับหน่อยที่สะพานอ่ะเอ้ยไม่ใช่ที่
แก๊งพันธมิตร
ที่ที่เราตำรวจอ่ะ
ได้ครับ
เอ้ยเดี๋ยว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 ผมไปผมกำลังขับฮอไป
แอดยาว กระบะกระบะแอดอือหือ
ตอนนี้
เฮ้ยเอ้า เรามาขึ้นฮอพี่ไหมเนี่ย
แก๊งผมไม่มีแซนเตอรีน่าเลยด้วย
ได้เลยใครมารับก็ได้มา
ด้วย
ผมอยู่แล้วเนี่ยผมอยู่ตรงหน้าฐานนะพี่เอ้ยหน้าหน้าสถานีตำรวจ
ใครเป็นแอดบ้าง ในท้องนี้ใครเป็นแอดบ้าง
มามาขึ้นฮอพี่ดีกว่าแล้วค่อยไปเสกรถตรงนู้น
ตรงไหนเขากาเหรอ
อืมอยู่ปั๊มอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
นี่ไงอยู่นี่ไง ใครอะ ยูทีดับเบิลยู
ไอดีไอดีสามมาขึ้นรถไอดีสามมาครับ
อ่ะ
ขึ้นฮอมาขึ้นฮอมาค่อยไปเสกรถตรงนู้น
ไหนอะหอพี่ผมยังไม่เห็นพี่เลยพี่
คืออะไรคืออะไร
กากเกินไงที่จะไม่เห็น ไม่ได้ว่านะ โอเคอย่าคิดลึก อย่าคิดไปไกล โอเค
เนี่ยเห็นฮอไหมเนี่ย
เห็นแล้วพี่โอมมาแล้วไปไปครับมาขึ้นหอพี่โอม
เห็นไหม ตอนนี้อยู่หอเอฟเฟลครับ
ส่งส่งถึงที่เป็นไง
มาทั้งหมด
ตอนนี้อยู่หอเอฟเฟล
ขึ้นฮอไหมขึ้นฮอไหม
เลยแหละ ขึ้นฮอให้หมดแหละ
ขึ้นขึ้นขึ้นคอ
ตอนนี้อยู่หอเอฟเฟล
ครับครับ
หอเอฟเฟล
ไอ้อะไรนะ
อุ้ยในภายในภายในโคตรสวยอ่ะ
อยู่ไหนกั นเข้าใจไหม
อ้าวพี่ผมยังไม่ได้ขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
โมบายอะโมบายเร็วๆดิ
สบายมันไม่อยู่มั้งน่ะ
อยู่ไหนกันครับอยู่ไหนอยู่ไหนกัน
เอาขึ้นมาขึ้นมา โมบายอยู่ไหม
อยู่ในเกมครับ
อยู่ไหนกัน
อยู่ในเกม
โมบาย
ห้องจุดกวน
อยู่ปั๊มน้ำมันก่อนถึง
อยู่ใต้สะพานอ่ะปั๊มใต้สะพานเร็ว
ก่อนถึงสะพาน
อย่ากวนได้ไหมครับผมขอร้องเลย
ๆเร็วๆรออยู่ เร็วๆรออยู่ไอ้ต้น
มา
เร็วๆรออยู่เร็วๆ
ที่ไหนอะ
ปั๊มน้ำมันใต้สะพานอ่ะ
ปั๊มน้ำมันใต้สะพานตรงไหนวะ
หลังอู่อ่ะ ปั๊มน้ำมันหลังอู่อ่ะ
มีด้วยเหรอ
มี
หลังอู่อะ
หลังอู่แล้วมันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่อ่ะเดี๋ยวพี่ไปตรงอู่ก็ได้
โอ้ยเหี้ยแม่งแหลกชิบหายเลย เปลี่ยนเน็ตทีนี่แบบโคตรแหลกเลย
อืม
เล่นอะไรกันเล่นเล่นโน้ตบุ๊กหรือเล่นคอม
เล่นคอมเพ่เล่น
โน้ต
โน้ตบุ๊กเหรอครับอ๋อเพราะคุณรู้คอม
คอม คอมครับ
รถครับ
คอมครับ
ครับครับรู้แล้วครับ
ค้างนะครับ
เร็วเร็วเร็วพี่พี่อยู่ตรงเนี้ย
ปี้ปี้ปี้
ปี้
ไม่ต้องมาปี้แถวนี้เลย
เราต้องยิงคนใน เอฟ เอฟ ก่อนครับเพื่อความดีใจของเรา
โอ้โห
เร็วๆรออยู่ขึ้นมา
ที่ไหนอะ
ผมขอ ขอขึ้นไปข้างบนแป๊บนึง
บน บนสะพานเนี่ย
อ๋อได้เลย
เออ เออได้เลยได้เลย
เห็นไหมเห็นยังขึ้นเร็ว
โอ้ได้เลย
นี่พี่โอมไม่ทันตอนเนี้ยเท่มากเลยอ่ะเดี๋ยวผมแคปรูปส่งให้ดู
มาเดี๋ยวบินไปเอง
ๆไม่ต้องมาขึ้นมา
เสือกกูตายเลย
ใครยิงวะ
พี่โอมนี่นี่ ภายในฮอไว้พี่ภายใน
ตาย
งั้นงั้นเดี๋ยวไปรออยู่คลองห้านะ
ฮอ
เอ้ามึง
คลองห้า ตรงไหนวะ
คงว่า
ตรงไหนอะ
นั่นไงนั่นไง
เอา
อ๋อคลองห้าตรงไหนวะ
ไปกัน
เอาไม่รู้จักอีกโหโหมา
วุฒไปรอคลอง
เว
มาเอฟ
ห้านะไปรอไปรอคลองห้านะ
โอเคเดี๋ยวรอ
ยูเอฟใช่ไหม
โอ้เฮียแม่งแหลกว่ะกูมา เอ เอฟ ที กระตุกด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนกันเนี่ยโอ
พี่โอมเห็น้
เดี๋ยววนอย่าอย่าขึ้นรถนะอย่า
ยิง
ใครขับทีโก้มันอ่ะ
ขึ้นรถ
อยู่ไหนกันเนี่ยเอาเอาเอาแข็งเอาไม่ต้องเอา
โนบาย
แอล
ใจเย็นน้องสาว
พี่มาพี่ พี่ต้นมาขึ้นคันนี้
อยู่ไหนอะ
พี่ต้นมา คันนี้คันที่ขับตามหลัง
นี่ฮอนี่ฮอฮอขึ้นฮอกันเลยไป
เอ้ยเอ้ยรถเอ้ยไฟไหม้ เอารถไฟไหม้ปะวะ
เปล่าครับผมใส่ item ครับ
เอาเร็วๆดิอยู่เนี่ย
เออ
ไปบายกูขึ้นฮอรอแล้วเนี่ย
รอใครครับ
อยู่ไหนกันวะยังไม่เห็น
รอเขา เอา พี่เฮียเขาเฮีย
กูยังไม่เห็นมึงเลย
เออมึงกับใครครับ
กูขับไปหากูขับไปรอคลองห้าเลยเออไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า
ขออภัยครับมีเสียงแมวร้องขออภัยครับ ตอนนี้เขา พวกเขาจะไม่ได้ยินเสียงผมเพราะผมกด
มึง
มึง
เอฟสี่อยู่
เห็นฮ
มาทาง
นะครับ
อไหมครับไอ้เหี้ยบาย
เนี้ย
กด เอฟ สี่ ในการพูดนะครับ
ขับมาอีกทางนึง
แง่วเสียงแมวนี่ครับ
เนี่ยมาทางเนี้ยเห็นยังเห็น
เอาใครมาชนวะเนี่ย
อ๋อเห็นฮอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ
เอา วี พี เหรอดากอนอะไรเนี่ยวี
เออใครจะลูกสาว
พี เนี่ย
ขึ้นมาดิ
ใครชื่ออ่ะ
เฮ้ยขอ
โดนไฟพัดปั่นหรอก
ทำไมครับกูเองอ่ะ
เอาใครแย่งที่ต้นวะ
ใครชื่อ เฮ้ยมีคนแกล้งผม
เอา
มึงจะถามกูทำไมเนี่ยอาอาเฮียโอ้
ไปพี่ต้นไปเราเราไปรถกันสองคันดีกว่า
ไม่พอแล้วมั้งเนี่ย
ไฟไหม้แล้วครับไฟไหม้แล้ว
แป๊บนึงครับขอขึ้นตรงนี้ครับ
ไปพี่ต้นเราไปสองคันพี่ต้นพี่ต้นไป
ไปเลยครับเอาไม่เอาไม่ไปแล้วครับ
เอ้ยไฟไม่ได้ไหม้พี่โอ๊คมันเป็น item ผมผมปิดให้ก็ได้
กูยิงแม่ง
เอ้ยไอ้นี่เรียกรถส่วนตัวออกมาแล้วก็ไปพร้อมกัน
เออ
มาเรียกรถส่วนตัวมาไปพร้อมกัน
อ่ะ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
โกโก้คันตูม
ใครมีไฟใต้ท้อง
เอา ตายเลย
ใคร
รออยู่เดฟ เอา เอ็น อาร์ จี มานะ
ผมไม่มี energy
กูแหลก
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไม่อยากเอา ไฟที่เกี่ยวกับฐานไปกู
งั้นเอากระบะ กระบะกระบะมาก็ได้
เออกูแหลก กูแหลก
เร็วๆมา
กูแหลก
เอาเท
รออยู่
มากกู
โนมาก็ได้ใช่ไหม
เอาเอารถส่วนตัวนะ
เอา
อืม
แล้วส่วนตัว
เสือเบื้องใช่ไหมเนี่ย
ส่วนตัว
ทุกคนที่มีครับ
จอดจอดรออยู่มานี่จอดรออยู่
เอาหนมเบื้อง
ขับช้าๆน้องเลยอย่าขับเร็ว
ได้
ได้ได้กระบะห้ามติดในโตนะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยวุฒวุฒกระบะวุฒมึงกับกระบะกูอะไอสัตว์กูก็กระบะ
โอ้โห กูไม่ไหวอะไรเงี้ย กูไปละ
มึงกระบะอะไรกูกระบะมึง
แข่ง
รอ
ตี
รถเปล่าวะเนี่ย
กูกระบะพี่โอมเว้ยที่ส่ง
เอาถ้าเป็นแก๊งเลย
กระบะมึงตีไอ้สัตว์มึงจะวัดเปล่า
มาให้ มา
เฮ้ยรถเสร็จแล้วเอาของมึงดิ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวดิ
เอา
ยังไม่เซต
เสร็จยังเนี่ยรถอ่ะ
ยังไม่เซต
ยังไม่เสร็จโค้งมันหายพี่
เออโค้งหาย
โอ้โครงแล้วเนี่ยโครงกระดูกก็โอ้โหรถที่อะไรใส่
ตอนนี้โค้งเหลือแต่โครงกระดูก
ทีทีทีอะไรนะ แต่งรถทีอะไรนะ
T U N E
T
ครับแว่นก่อนนะพี่
U T U N
แอดทองแน่นอนครับรับประกันสิบเปอร์เซ็นต์
E มึงจะเอาเหรอวุฒมึงจะแข่งกับกูเหรอ
ตัว ไม่เอาอ่ะ เอา
ไม่เอา
มึงแต่งแข่งหรือเปล่ามึง
ก็ร้อง
มาดิ
มึงไอ้ได้กูเปล่ามึงทำรถแข่งหรือเปล่าใครทำเสียวกันนะ
มาดิ
เอามอดมาให้ดิ
ไม่ล่ะ
มาดิทำไม่เป็น
เจอเจอ
วุฒมึง T U N E เหรอวะ
เนี่ยเร็วๆดิรีบมากันดี
แข่งเปล่า
รีบมากันดิ
มึงจะแข่งเปล่า
ไปละ ก็ไปแล้วนะเว้ย
ไปไหนกันไปไหนกัน
งั้น
ติดใน
ไปแล้ว
งั้น
โตแล้วอ้าว
หลุดเลยเห็นไหม
ไปเหรอ
บอกแล้วให้รีบมา
ใครมั่งอยู่บนหัวกูวะ
บีชิตานเอเชตานเอเชตาน
โหใจเย็นบินเลยเหรอวะ
เออใครแพ้น่ะ ไอ้บินอ่ะอาอาบินทำไม
เว้ทำไมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นนะโดนเดี๋ยวโดนไอ้นี่โดนแบน
บินทำไม
โดนช่างมันครับ
<laughs> ตลาดใหม่ใช่ไหม
ได้ประหยัดเขาวอนตีนมาพี่
เออกูชนตึกอือหือล้นแมปไม่เป็นไร
ไอสัตว์วุฒมึงมึงมาในโต
เอา
อุ๊ชิบหายเลย
อะไร อะไรในโตอะไร
มึง
เฮ้ย
ของมึง
มึงจะเอา
ฟัง
ไอสัตว์
ยังไง
ฟังก่อน
อ่ะไอ
เอา
ฟัง
สัตว์เอ้ย
ยังไง
เรากู
โอ้แล้วไปไป
ไอ้
ป่วย
ก่อน
เหี้ย
เอ้ยจอดรอพี่โอมก่อน
ไปรอไปรอกันอยู่สเตย์
เดิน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 
หรือจะไปตามไอ้วูดก่อนก็ได้เดี๋ยวขับรถ
ไปคลองห้ารอเลย
ไอ้เหี้ยมึงชวนกูอีก
ไปเอง
กูชนครับชนจังหวะนี้
แล้วนะเว้ย
ไอ้
ครับชนครับ
ไปไปรออยู่สเตย์ก่อนรออยู่สเตย์
ชนทำไมเรา ในโตอัดแม่งเลย
ไปรออยู่สเตย์ก่อนเฮ้ย
เลยสเตย์
เออ
มึงได้ยินไหม
มาแล้วไปกลับไปสเตย์ถอยถอย
กลับไปสเตรียม
ถอยกลับไปสเตย์
ถอยเหรอ
กลับไปสเตย์พี่
ได้ได้
เดี๋ยว
พี่ต้นไปสเตย์พี่ต้น
เดี๋ยว เดี๋ยวรีบเอาต่อ
พี่มาพี่ตามผมมาสเตย์
มาแข่งกันมาปูหนู
เอารู้กันหมดแล้วสเตย์
ได
พี่มอส้เร็วอ่ะพี่มอสรถเร็วอ่ะพี่ต้น
ไม่มีมอนมอนเร็ว มีแต่มอนรถบิน
เหรอ
มันปูน
อุ้ยปิวเลย
เอาเถอะเถอะเถอะ
โอ้โหเอาตายกูตาย
มาอยู่สเตย์แล้วเนี่ย
อยู่แล้วเหมือนกันเนี่ย
ทองคำเปลว ไอ้นี่แม่งเกรียน จะต้องโดนสะเก็ดไฟ
เฮ้ยจอดดีๆจอดดีๆต้น
หนาวไล่เล่า
ต้นขอร้อง
ข้างเก่ง
ต้น
เฮ้ยใครดึงผมมาวะเนี่ย
อะไรนะ
ขอร้อง
ขอร้องอย่าหยุดร้องอะ
อย่าป่วน อย่าป่วน
อ๋อ
พี่
พูดจริง
มีคนดึงผมมา
วุฒมึงก็กลับไปสเตย์ดิวะ
ไม่ได้ป่วนเนี่ยมามาเยี่ยมไม่ได้เจอกันนาน
ๆเร็วๆ
ไม่ได้เจอเมื่อวานไงมาเยี่ยม
เนี่ยจอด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 เรียงก่อนจอดเรียงก่อน
ขอขอแป๊บนึงอุ้ย
เออใครดึงอ่ะ
สสเตย์มาดึงมานี่กันหมดเลยอะ
พ่อมึงเถอะ ดึงทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ดึงแบบ
ใครดึงใครดึง
โอ้
ไม่รู้อะพี่
ดึงไหมเนี่ย
ฆ่าตัวตายแล้ว
ไปสเตย์ปุ๊บมันดึงเลยอะ
ฆ่าตัวตายแล้วรีบหมายเรียก
เนี่ยมันมันมันดึงมาหมดอะ
ดึงมา
ใครวะ
ไอ้สัตว์
ใครดึงวะ
ดึงไหมไอ้สัตว์
เนี่ยตายอย่างเงี้ย
ดึงไหมไอ้เหี้ย
มอไซค์
พ่อมึงไก่บ้าไอ้สัตว์
ดึงไหมไอ้สัตว์
มอไซค์มอไซค์มอไซค์
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาของออกก่อน
เคยเห็นคนแก่แว้นเปล่าคนแก่แว้น
อ๋อ
ดึงมา ดึงมา
ไม่ซิ่งกระตุ๊ดประยุทธ์การันตี
มึงจะดึงทำไมเนี่ย
พี่โอมพี่โอมขับอะไรอยู่กระบะ
แค่
เออจำชื่อได้แล้วไอ้ตีอ่ะเออตี
เดียว
เฮียตีเฮียตี
ดึงไหมวะ
พี่ตีอ๋อพี่ตีหิต
ใช่ใช่ที่ รู้รู้จักกันในเกมอ่ะ
รู้รู้
ที่มากวนเราวันนั้นปะใช่ปะ
ไหนวะ ถามหน่อย
ขนาดนั้นปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้กำลัง
วันนั้นที่มากวนเราอะ
ล้อเลย
มาก็ตีนผมผมก็ตีนกลับหมดอะ
พี่โอมอย่าเพิ่งไปดิ
เฮียแม่งดึง
รออยู่รออยู่
โอ้ผมมาสเตย์แล้วพี่
ทำไมเนี่ยโอ้ยเยอะ
ดันมาสเตย์แล้วอือหือ
แม่งดึงทำไม
จอด
รอรออยู่
วะกูอยาก
ดึงหาพ่อเหรอ
จอดจอดให้เป็นระเบียบดิ
ผมมีออร่าผมผมมีออร่าสีเขียวแป๊บนึง
กูเขียนแอดเลยสัตว์ดึงหาพ่อมึงหรือ
กูบอกแอดหรอก
เร็วๆจอดดีๆ
พี่อยู่ไหนกันเนี่ย
จอดเป็นไหมเนี่ย
โอ๊ยกระตุกอะ
เดี๋ยวบินขึ้นไปหาโอ้
มันกระตุกวะเออทำไมมันหายกระตุก
โหเป็นไง เอ็น อาร์จีไม่มีมีแต่กระบะว่ะพี่
มามา ขับขับตามมาขับตามมา ช้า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 ๆไม่ต้องเร็ว
ได้ได้ได้
ขับเท่าไหร่ดิ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ไปไหนกันเนี่ย
เอาแค่เจ็ดสิบแปดสิบก็พอละเอ็ดตามมาเถอะครับ ผมไม่พาพี่ไปฆ่าหรอก
ครับครับ
เฮียกูด่าแอดเลยสัตว์ดึงหาพ่อจุดจุดจุดอ่ะ โอ้เฮียกูไม่ใส่มึงก็รู้ดีแล้ว
ดึงทำไมโอมดึงทำไมอะ
วุฒมึงไม่ติดในตัดใช่ปะ
กูอยากจำมึงครับ
ก็ไม่ติดไง
เฮียมึงดึง
มึงติดเนี่ย
ห้ามติดนะเว้ย
เอาชนแล้วชนแล้วชนแล้วใจเย็น
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยต้องหลบ
เฮ้ยขับ
โอ้ย
พี่
เออ
ช้าๆดิ
ต้องพี่มาเร็ว
โดนตบปากเออเออ
ไอ้บ้านจะ
เอ้ยผมโดนตบปากว่ะ
ใครไปติดเขาทำไมวะ
ใครวะเนี่ย
จอดรอพวกพี่เขาก่อน
ใครมันจะกินหัวเม่งวะเฟียงงออ่ะ
เอาค่ะ
เย้เฮียพี่จ๋าวะวะพี่ป๋องแน่นอน
ไอไอดีสิบสี่อ่ะ
เย้
โอ้พวกพี่แรงกันจังวะ
เฮียกูเป็นใบ
กูบิ๊กไบค์ไอ้สัตว์บิ๊กไบค์
เฮ้ยรอไว้ดิ
ขับช้าๆขับช้าๆไม่ต้อง
อ๋อ
เออผมเป็นใบ
ก็ดูพี่ขับกันดิผมต้อง
ขับช้าๆขับแค่เจ็ดสิบแปดสิบก็พอ
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ขับสี่สิบจะกระแซงพี่ได้เลยพี่
อยู่ไหนกัน
ตามหลังอยู่
โอ้อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันน่ะเฮียกูบินแม่งแล้วสัตว์
นะตามหลังไม่อยู่น่ะ
อยู่ไหนกันน่ะ
ตอนนี้เรากำลังหลงทาง
หลงทาง
ไอ้วุฒมึงมึงทำนำทำคุยอะไรวะเนี่ย
อ้าว
อยู่ไหนกันนะครับ
นำแค่เลยกูจอดรอพี่โอมอ่ะที่กูจอด จอดทุกไฟแดงนะพี่จอดทุกไฟแดง
เฮ้ยทำตามไฟแดงทำตามไฟแดง
ฮีโร่บายครับฮีโร่บายโอ้เออฮีโร่บาย
ไปรอไว้ดิ
จะจอดไฟแดงก็จอด
โอ้ยไอ้เหี้ยรถกูแม่งโคตรกากอะ ชนคุยอะไรไม่ได้เลยไอ้วุฒรอก่อนกูยังไม่เห็นมึงเลย
จะเป็นมาเอง
นี่หลังจากนี้เราจะเข้าเส้น
ขายพี่ดา
อะไรเล่า
ทางแล้ว
โอ้โหอาอามา
มัน
หลังจากนี้เราจะเข้าเส้นทางแล้ว
หลังจากนี้เราจะป่วนกันนะครับ
ปวดเหรอปวดอะไรปวดรัด ใจเย็นอย่าเพิ่งบินอย่าเพิ่งบิน
ได้เดี๋ยวบอก
แบนเลยอาอา
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกอาจารย์หนู
อืม
ไอไอดีไอดีเจ็ดไอดีเจ็ดไอไอดียี่สิบเจ็ดแบนได้เลย
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกอาจารย์หนูแบนถาวร
เออผมแบนถาวรใจเย็นนั่นแบนไอพีละ
เอาไปไหนแล้ววะเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋ออยู่นั้นอยู่นั้นไม่รอเลยว่ะ
มาพี่ตามมา ตามมา
อ๋ออ๋อ เฮ้ยรอรอหน่อยรอหน่อย
หนูหนูหนู
รอรอตรงทางเลี้ยวช้าช้า
จอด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 ไฟแดงจอดไฟแดงพี่พี่จอดไฟแดง
ไฟแดงพ่อง
เฮ้ยเจอโปรซ่อมสาเหตุกูไปละส่วนไม่มี
ไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหชนเรียบ
ใครบอกกูนี่
คนเรียบร้อยแล้วตู
อ่ะ
เอื้อกู
เฮ้ย
แอ
ถึง
ว
ตามมาตามมา
กูไม่สามารถพูดได้เพราะผมเป็นใบอาจ
รถผมไม่ค่อยแรง ตาม ต้องตามพี่
ซิ่งเลยซิ่ง
โดนปาด
โอมไม่ได้
เลยซิ่งเลยทางนี้ซิ่งเลยแต่
เอา ซิ่งเหรอ
ยาวได้ใช่ปะ
แต่กระบะ แต่แต่รถเก๋งห้ามติดในตัด
โอ้
อ้าวโอ้ยตามพี่โอมมาอย่างเร็ว
หนู
โอ้ยเย็นเย็นอย่าเพิ่งโปรดิ
ไอ้สัตว์ไรไอ้เหี้ยพี่โอ้ยโทษทีครับ
โอ้โหเกียร์แตกเกียร์แตกโอ้
ทางไหนวะ
ไปไหนคลองห้าพี่
ใช่
เกียร์แตกครับ
การตะวัน
โอ้โหจังหวะนี้เกียร์แตก
มันจะมีปั๊มอยู่ข้างหน้าแวะด้วยแวะปั๊มข้างหน้าด้วย
โอ้โห ตรงนั้นโอ้
เกียร์แตก
แวะปั๊มแวะปั๊มใช่ไหม
แวะปั๊ม
แมวร้องขออภัยครับท่านผู้ชม
ปั๊มหน้าปั๊มหน้า
ปั๊มเครื่องที่ปั๊มใช่ไหม
ตอนนี้ผมแอบถ่ายครับโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวนะครับ
ทำไมพี่อาร์อาร์
ไม่ได้รถบินรถลอย
เขาโปรเขาโปรเขาโปร
ทำไมทำไมรถมึงแรงไง
มอไซค์ช้าแท้
มึงเรียกมึงกับพวกพี่เขาเหรอไอสัตว์ลาย
เออ
กูเรียกกับมึงงุด
แล้วมึงบอกว่ารถพวกมึงแรงจังวะ
โอ้เออเออ
ใครวะพูด
กูไม่รู้ครับผม
มึงกูกับใครวะ
ให้ให้รู้จักพี่จากน้องมั่ง
ผมขอโทษครับพี่โอม
เฮียกูรถโคตรเร็วอะเร็วกว่าเดอะแฟตอีก
ผมขอรถพี่
ข้างหน้าจะมีปั๊มจอดปั๊มด้วย
มอไซค์แว้นมอไซค์แว้นมอไซค์แว้น
จอดได้ครับจอดได้
ครับน่าจะไม่มีปั๊มอีกต่อ
จอดปั๊ม
โอ้ยเบรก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 อุ้ยดันเลย
ไปครับ เคยเห็นปั๊มระเบิดไหมครับ
เคยครับเพราะผมทำประจำถามโมบายดิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้
เออใช่
ยาย
เคยเห็นปั๊มระเบิดไหม
เคยครับผมทำไปผมทำกันประจำ
เอ้ย เกือบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจอดจอดให้เป็นระเบียบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดตายนะเว้ย
จอดจอดให้เป็นระเบียบตรงๆนี้ เร็วๆ
จอดนอกปั๊มเธอขอร้องเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายหมู่
อย่า
จอดให้เป็นทางทางยาวอ่ะทางแถวยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวกระบะปิดท้ายกระบะ
ความยาว
เอาใครเนี่ยไอ้ภูเขามาอีกแล้วเนี่ย
ปิดท้าย
ไอ้เขาเนี่ยมันมาไงวะเนี่ย
กระบะปิดท้ายกระบะปิดท้ายนะ
ใครว่าภูเขา
ไอ้ภูเขาดีดักดีโรเจอร์เนี่ยไอ้ดีหนึ่งอ่ะ
อ๋อกูจะชนมันไป
ฆ่าเลยฆ่าเลย
คาเลยรออะไรล่ะ
เชิญตามไปเลย
เฮ้ยรออะไรล่ะครับคนแปลกหน้ามา
ฆ่าแม่งเลยเนี่ยแม่งวอน ตัวแม่งจัดพี่แล้วเนี่ย
ฆ่าฆ่าฆ่าเลยโอเค
ตายไป
ใครนำใครนำ
พี่นำเอง
<laughs>
ใครยิงลูกยาง
เร็วๆต่อแถวดิต่อแถว
โห
ดูพวกพี่เขาต่อต่อดิพี่
เพื่อด่ากูเฉย มาถึงควยต้นแล้ว
หวยต้น
ต่อดีๆดิต่อแถวไม่รู้จักคำว่าแถว
<laughs> ใครใครชื่อต้นวะ
ผมเองอ่ะ
อ๋อ
ใครชื่ออาร์อาร์ไม่อยากให้รู้นะ
ตายพ่อง <laughs> ตายพ่องเลยครับ แล้วจะไม่เกรียนคนนะเดี๋ยวพี่จ่า
เฮ้ย
ไอ้นั่นวอนมันชื่อภูเขาไอ้ชื่ออะไรไม่รู้ชื่อภูเขา
เนี่ย
ขับช้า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 
ขับเท่าไหร่กระบะขับได้เท่าไหร่ บ
ห้ามแซงพี่เหรอฮะ
ห้ามแซงเห็นผมเห็น
โอ้ย
ผมเห็นคันอื่นแซงไปแล้ว โอ้อย่างนี้ไม่ยอม
เฮ้ยอย่าเพิ่งบินอย่าเพิ่งบินใจเย็น
อย่าแซงอย่าแซง
ใช่ อ้าว ใครชนกูเมื่อกี้
มึงอะชน
หมา
มอไซค์แว้น
เฮ้ยเอ้ย เราต้องตามไม่ทัน
กระบะ
ข้างข้างข้างหน้าจะมีบ้านบ้าน
เคยเห็นมอไซค์แว้นเปล่า
เออแวะแวะบ้าน
ข้างข้างหน้า
ในขี่ตามรถยนต์มาน่ะ
นะครับแวะบ้าน ผมรู้บ้านนะ
ข้างหน้าจะมีบ้านอยู่นะ
ข้างหน้าจะมีถั่วต้ม
เอาเขาขึ้นถนนกันแล้วใครพาพี่มาตรงนี้เนี่ย
แวะบ้านนะแวะบ้าน
เฮ้ยพี่ต้นอยู่เปล่าเอ้ยพี่ต่ออยู่เปล่าวะหรือพี่ตั้มก็ได้เอ้า
โอ้โหตายเลย
ต้น
ไอ้เหี้ยขี้เกียจไปของห้าแล้ว
บ้านไม่ใช่บ้านหลังนี้อุ้ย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 
อือหือเอาซะดับเลยต้น
ฟิวฟิว
มอไซค์ดับเลย
ทำไมพี่
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่ได้ว่าพี่โอมว่า ไอ อาร์ อาร์ ขอบคุณครับ เย่
นี่ครับนี่ครับนี่นี่บ้านหลังนี้ครับ
อยู่ไหนวะ
เย
อยู่บ้านมัน่แล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไป
พวกพี่ดันกันมาโคตรมันเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนด่ากูเย่อะคิดดูดิ
มาแล้วมาแล้ว
พี่โอม พี่โอม
เห็นแล้ว
เฮ้ยผมโดนด่าผมยังเย่อะเหี้ยผมโคตรแปลกอะยิ่งกว่าคน
ต้นต้นอย่าใช้โปรต้น ขับดีๆต้นขับดีๆ
เอาแอดมาเหรออ๋อนึกว่าแอดมา จะอ้าวมาทำไมวะเหี้ยอ้าวอ้าวอ้าว
ไม่งั้นจะเรียก
โคตรหมั่นไส้รัดเลยแม่งเร็วรัดแม่งเร็วไล่ฆ่าพี่
จอดจอดรถให้เป็นระเบียบครับจอดให้เรียบร้อยเลย
คือเห็นรถเป็นแบบใครดูหนังแบบดูดฝุ่นมั่ง
หนังเหี้ยอะไรวะ
ต้นพี่ขอขับ
พี่ชอบหนังแนวสิ้นโลกอะแนวสิ้นโลกแม่
แล้วต้นเอารถคันใหม่
ผมขับปกติ
เฮ้ยเอา
งหนุกดิ
ดีเซลครับ
มีมีรถเก๋งบ้ามีรถเก๋งว่าเอารถเก๋งออกมาหน่อย
ขับ third person เลยเนี่ย
รถเก๋งว่ารถเก๋งออกมาหน่อย เอารถเก๋งออกมาต่อกันหน่อยเร็วๆเร็วๆครับ
เฮ้ยลูกพี่อย่ายืนบนหลังคาผมเด้
เราก็เป็น
คนละคันเลยคนละคันเลยต้น
กัน เรา
กระบะผมครับกระบะเก่งผมเก่งผมเดี๋ยวผมขับ
เอ้ย
third person แล้วกัน third person mod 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 third person
เฮ้ยอย่าชนดิโอ้โห
โอ้ยโอ้ย เกือบชนยังไม่ได้ชนดูเขา
เฮ้ยขออยู่นี่ขออยู่คนที่สอง
นี่เกือบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมปิดท้ายให้เดี๋ยวผมปิดท้าย
นี่เกือบแล้วเนี่ยหน้ายนเลยเนี่ย
ต่อเลยไม่ได้ซื้อรถไม่ได้ซื้อรถยนต์มา
โอเคไม่เป็นไรพี่
ซื้อแต่มอไซค์มา
เฮ้ยแต่งรถยังไงอ่ะ
พี่พี่อยู่คันสามพี่เดี๋ยวผมปิดท้าย
กินไก่เอง เนื้อสูตรหมดกี่อันแล้วเนี่ย
อุ้ย
เร็วๆขับขับมาช้าๆขับช้าๆขับช้าๆขับช้า
โอ้ย มีอยู่ สามร้อยกว่าเค แคปซูลมีสามร้อยครับ
มามาพี่มาขึ้นรถผมก็ได้พี่
ไม่ใช่
ๆเออขึ้นขึ้นรถขึ้นรถไอ้นั่น
ขึ้นรถผมเนี่ย
เฮ้ยต้นอย่าชน
ขึ้น ไอ ดี สามขึ้นรถ ไอ ดี สามครับ อ้าว
ต้น
แป๊บแป๊บแป๊บ
มามาขึ้นรถผม
เราก็เป็นนี่ยกล้อพี่ยกล้อ
มาขึ้นรถผมอ่ะ
ทำทำไมเดี๋ยวก็โดนแบนหรอกต้น
เอา ไม่โดนหรอกพี่
ไม่โดนนะ
มันโดนเพราะเมื่อมีคนบอกแค่นี้แหละ
บอกแอดตัม ผมจะบอกแอดตัม
สามสองหนึ่งซัดไปเลย
เย้
ตัดได้เลยเหรอได
เออ้ซัดไปเรื่อย
เอาแข่งกันเหรอ
เอ้ย
รุ่น
ของฮาเลย
ดันของห้าใช่ไหม เออแสงแสง
เฮ้ยเหมือนแม่งมีคนเร็ว
โอ้ยอุ้ยโดนปัดโดนโอ้ย
เอาตกทางแล้ว
ดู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 
สะบัด
บินบินบินไปเลยบินเลยบินบิน
ดู ดูโอ้ ดูดูดูตาย
อ้าว เอาดูอะไรยังไง
ตอนนี้ครับนำโด่งคนเดียวคลองห้าไปทางไหนวะ
ไปไปไปขึ้นรถ อ้าวตาย เอ้ยขึ้นไม่ได้
เอาเอาขึ้นไม่ได้ตาย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตาย
คนนำหน้าแต่ไม่รู้คลองห้า
ตาย
อย่าพึ่ง
เย็ดเช
เรามาตกน้ำมาตามไหมเนี่ย
มานี่อย่าพาไปมานี่ ขึ้นทางนี้
เอาผมเขาอยู่ข้างหน้าแล้วอะ
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วผมขึ้นได้แล้วไป
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
รถตู้ รถตู้
มา
ที่
รถตู้
มามามาขึ้นผมขึ้นผม
มีเป็นอุโมงค์ไหม
เฮ้ย
พี่ต้นอย่าไปเบียดรถคนอื่นดิพี่ต้น
ต้นต้น ลองลงลองลงรถดิลองลงรถดิ ลงรถ
ลงทำไมอะ
ต้นต้นมานี่หน่อยต้น
โอ้บูธกูต้องกูต้องโดนกูโดนกูฆ่าตัวตายแล้วกูต้องมาเกิด
มึงมึงมึงกูกับพวกพี่เขาเหรอ
ต้นต้น
ฮะ
ต้นกลับมานี่หน่อยต้น
แอ บ
มาแล้วเนี่ย
กระบะดีเซลครับ
อ่าผมเสร็จนี้ก็น่าจะอัดแค่นี้ครับก็บ๊ายบายครับ
มาอย่างรวดเร็ว
ต้น